สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมชอบมุกตาพาเพลินนะจ้า นะครับผมตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวนะครับ อ่าที่เถียงนาพิธานเนาะนะครับ เรากำลังเดินมาจากเถียงนาเรานะครับผม เอฟ ซี นะครับ ก็ พิธานเพิ่ง ยังก็ อันกรีดยางแล้วเนาะนะครับผมเดี๋ยวไปกินข้าว หิวข้าวแล้วเสียบท้องเจ้าเจ้า ไอ้ท่านเบาป่ะ มอเตอร์ไซค์ สองร้อยซีซี มีหลายแล้วมันวะ มอเตอร์ไซค์ อ่ะนะครับผมตอนนี้มีเมนูอะไรมั่งนะครับผมสำหรับเมนูเช้าเนาะ อู้ลาบไก่
แมน ของไข่ทั้งแม่กินทั้งลูก
ครับผม
จะมุ่งได้เลยค่ะ
อาหารภัตตาคารตัวนี้ นั่นเนาะ
แมน หยุดหยุดหยุด
ระระดับอาหารภัตตาคารเลยดิเนาะนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมก็มีทอดไข่นะครับแล้วก็ลาบไก่แล้วก็ต้มไก่เนาะตำบักหุ่งนะครับผมจ้ะ
ให้ยัง
ยังวะว่าสิเว้ายังวะลืม
เสีย เป็นยังมันดีฟ้าก่อน
โคตรพ่อได้
ลูกชิ้น
ตำบักหุ่งนี่อาหารระดับโลกเด้ครับผม เอฟ ซี เนาะนะครับผมผู้ใดมากก็ต้องอันสั่งปะปะยาปอกๆเนาะ
เอาไม่ได้หานาทีเด้อ
หลาย
เอาไม่ได้หานาที
ท้ายตอนกินนี่แล้วเนาะนะครับผม
อ่า
มันก็ว่า
เส้นแซ่บนะครับผม เอฟ ซี นะครับผม
ว่างไว้อยู่ซื่อกันได้ตัว
มันเสียบมันไม่มันไม่มันไม่นั้นเสียบสิ
อ่า
ที่ลงทุน
นะครับผมเส้นแซ่บมากินเขาวน้ำกันเด้อนะครับผมพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะ
ว่างไว้
ปับปับปับ
นะครับ
ว่างไว้ซื่อกันได้ตัว ว่างไว้บ่กินข้าว
อ่านะครับผมตำบักหุ่ง
กินข้าว
บ้านกินข้ามใหญ่ๆก็ได้
อัน
เบิ่งเศษกินข้าว
หีจะอยู่ไสวะ มีแต่เศษ
เบิ่งโลด เบิ่งเศษกินข้าวมันจั่งใด
ลืมนอนมาเคลียร์หาเสีย
จักแล้วก็ได้ซิมอยู่ดิ
เสือมันต้องเฮียนเอาเนี่ย
มะเขืออยู่
มันเฮียนเอาเลย
มันบ่ขึ้นเพราะก็รอดอกกินได้อยู่ซุปแซ่บแล้วมันคืนมันสิซุปออก
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
คือไปยัง
บ่ฮอดแปดนาทีเนาะ
มันชั่วโมงด้วย
โอ้อะไร
โอ้คลิปชั่วโมงผมเอ็ดมาแล้วรอบหนึ่ง
ไหนคะ
เขาบ่เบิ่งซ้ำ
หลายๆเขาจะบ่เบิ่งบ่
มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผมกินข้าวเด้อนะครับ ฮะ
เด้
เอามุมไหน มุมนี้ป่ะ
งัดคอมันลงเลย
เอาแก้วไปไว้
เอาแก้วนี้มาไว้
อ่าพอดีพอดี
เสียงดังแล้ว
กลางหัวมันออกมา ขึ้นทำหัวมันลงเนาะ บ่คืนเพราะก็ดอดอก ดีกินได้
บ่บ่ซิมไม่เดียวนึง
ทำซุปเนี่ยพอดีมะเขือนี่
ทุกอย่างทุกอย่างนะ
ซุปใส่ปลาใส่ปูเขานี่ล่ะ
เอาเก็บไปเก็บกินบ่
ต้ม
อืม
ต้มน้ำปลาแดกซุปเลยก็ได้
อันนั้นเปิดเลยนวลเนาะ น่ะ
มันหยาบหน่อยๆ
เนี่ยเราต้องรู้นะคะว่าอร่อยไม่อร่อย กินแล้วเนี่ย อู้ลาบไก่อย่างเงี้ย
เอาใจบ้านนะเพิ่นเอาเป็นต้นนะเพิ่นเอาเนี่ยต้มโคมันมาต้ม
เหนียวดีวะ
มันขึ้นมาเลยมันเหนียว
มันเหนียวเนี่ยเขาต้องต้องซุปอย่างเดียว
ต้องกินแบบมักเลย
พอดีเลยเวลาเขาซุปมันสิต่ำบ่มุนน่ะนะมันเป็นตอน บ่เละเคลื่อนมาเคลื่อน พลอยเด้อ มะเขือพลอยนี่เละเละ
จำได้เลย
ตามมันพลอยกันเละ
ขั้นตอนของ จำเร็วค่ะ
เอ้าลืมลืมเอิ้นนะครับผมมากินข้าวน้ำกันด้วยครับผม
หนึ่งวันหนึ่ง
หนึ่งวันเราเดี๋ยวจะซี่เราก็กินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
กินกับข้าวไงบ่ได้นะ
ได้
ป้าดบักนาว
เอ้ยเอ้ยเตี้ยอยากอายกินข้าวคำใหญ่มาสั่น
บ่ยัง เบาขึ้นมาได้เหรอ
เอฟซี บักนาวเอาไปรีไซเคิลไหมเนาะ
อ๋อ
เออ
ใส่เป็นหน่วย
พี่น้องผู้ใด
ใส่เบิ่งนะ
นี่มาตำเลี้ยวขักยังมา
โอ้ไปปลูกไหม
น้องยังมาเลี้ยวลูกศิษย์มาเลี้ยวแม่แล้วเลยแม่โคตรโคกแล้วป้า
มันรอไว้ดีวะ
บ่
มันกับคือไว้ในกรง
ยังยังยังเดี๋ยวจะหาหน้าที่เนาะนะครับผมมื้อนี้ก็
กินข้าวคุ้มกัน
มีแมน
วันนี้กินข้าวนอกบ้าน
ครับผม
เออมันกินบ้านเพื่อน
ใครอยู่บ่เอานั่นเอาโต๊ะอันตั้งหน้าบ้านแล้วกินข้าวนอกบ้านเนาะนะครับผมขอบคุณครับทุกท่านนะครับผมที่ชมคลิปนะครับมากินข้าวด้วยกันนะครับผม เนาะ
เออเขาทำไง
แมน
มากินมากินเขาน้ำสี
<laughs> นะครับขอบคุณนะครับผมทุกท่านนะครับที่ชมคลิปนะครับแล้วก็โฆษณาให้ช่องตาพาเพลินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ นะจ๊ะ
ของเรา